ครับจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาในรูปแบบ
อืม
เหมือนกับสลากเลข3หลักอ่ะ
สองตัวสามตัว
2ตัว2ตัว3ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เมื่อก่อนมันจะมีแบบที่เป็นหวยบนดินเลยที่ว่าซื้อ
แล้วก็ซื้อทางออนไลน์ อันนั้นคือไปจดเป็นใบ
จดไปจดเป็นใบแต่อันเนี้ยอาจจะทำเป็นสลาก
อ่า ครับ
ออกมา
ครับ
เฉพาะ
อืมอ๋อพิเศษ
แต่ละคง พิเศษเลยเฉพาะนะฮะเฉพาะ2ตัว3ตัว
อ่า ครับ
แต่ราคาอะไรจะยังไงเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลกันก่อน
อืม
แต่ก็ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีผลิตภัณฑ์ในลักษณะแบบนี้ออกมาในอนาคต
อืม
มีความเป็นไปได้
ครับ
นะครับ เพราะว่าแต่เขาบอกว่าจริงๆไม่ถือว่าเป็นการมอมเมาประชาชนนะครับ
อืม
แต่ความตั้งใจของเขาที่ทำออกมาก็คือเพื่อที่จะบรรเทาในเรื่องของปัญหาหวยเถื่อนหรือหวยใต้ดินนี่แหละ
ครับ
นะครับ แล้วก็ในการซื้ออะไรพวกนี้เขาบอกพื้นฐานเนี่ยอาจจะต้องมีการกำหนดอายุของผู้ซื้อด้วย
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่จะได้ป้องกันปัญหาการ ติดการพนันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะแต่เขายืนยันว่าไม่ใช่การมอมเมาแน่นอนแต่จะเป็นการบรรเทาปัญหาที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
ที่มันเป็นหวยที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะครับเพื่อให้มันเบาบางลง
คือถ้าซื้อผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยแบบสลาก 80 บาทอันเนี้ยแอปเป๋าตังก็ต้องลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนอยู่แล้วมันก็ยืนยันตัวตนยืนยันอายุอยู่แล้วนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยถ้าทำจริงเนี่ยคือณตอนเนี้ยเขากำลังไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
เออ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ใช่ ครับ
ต่างๆว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรจะปรับปรุงเพิ่มเติมยังไงแล้วเดี๋ยวได้ข้อสรุปออกมาเนี่ยถ้าทำจริงนะ
เออมันดีไหม อืม ครับ
2ตัว3ตัวเนี่ยต้องไปแก้กฎหมาย